รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What is it?
Oh, bang! Did that hurt? That really hurt. It hurt my head.
What are you doing?
Your chin broke, huh?
I know. Oh God.
Oh, bong. Ah.
What are you doing?
Ah.
I falling smell.
Me too. What are you doing?
คางแทบหัก ไม่ลืมหูลืมตาเลยเวลาก็กลิ่นมันหอมอะ because I smell something really nice.
Me too.
Huh?
Very nice, no?
What is it?
What is what?
Smell.
Can't tell you now. I want to first know what you have. It reminds me on Christmas back home in Germany, Bong. Very good smell.
คือ กลิ่นในบ้านตอนนี้นะมันมีกลิ่นแบบคริสต์มาสซี่มากก็คือกลิ่นแบบคริสต์มาสเวลาแบบกลับไปที่บ้านที่เยอรมันจะมีกลิ่นอย่างเงี้ย มาลิ
Yeah, he smells it too.
มาค่ะเราก็เลยสงสัยว่าสามีเอาอะไรมาไว้ในบ้านแต่ว่าเราก็ทำกลิ่นไว้เหมือน กัน
Show me how to do that.
Yeah, I can show you. ทำบ้านให้กลิ่นหอมให้เป็นแบบว่าบรรยากาศคริสต์มาสมีวิธีทำง่ายๆ
Come on, little Christmas, whatever.
Yeah.
Bob, so show me the magic of you making the house smell so good. This smells
Don't get too excited.
really, Mama would do it the same way.
I know because I copy mama. <laughs> แอบถามคุณแม่มานะคะ Very easy and something that you can buy in supermarket. วิธีทำให้บ้านหอมเหมือนกลิ่นคริสต์มาสง่ายนิดเดียวนะคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตหยิบส้มมาหนึ่งผลแบบนี้นะคะสองก็ได้ถ้าเกิดอยากให้บ้าน
Nom.
ไม่ใช่นม ส้ม
Oh, <laughs> some. Okay, some.
ส้มไม่ใช่นม
Yeah, some.
อันที่สองนะคะ นี่คือ
Cinnamon, cinnamon.
cinnamon ภาษาไทยแปลว่าอบเชยค่ะ
อบเชย
หอมไหมยังไม่ต้มเนี่ย ไม่หอมแต่ต้มจะหอมมาก อันที่สามคือ Rosemary นะคะซึ่งเป็น herb หรือว่าเป็นสมุนไพรของฝรั่งนะคะเอามาใส่รวมกันนะคะใส่ส้มไปสักหนึ่งผลแต่ว่าผ่าครึ่งก่อนนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ cinnamon หรือว่าอบเชยไปสัก 3-4 ก้านแล้วก็ตามด้วยโรสแมรี่นะคะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมของทั้งหมดที่เราใส่ลงไปในหม้อเสร็จแล้วก็ต้มให้เดือดทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงบ้านก็จะหอมกลิ่นคริสต์มาส So what do you have for me? I smell something.
Yes, very special.
แต่ว่ามีอีกกลิ่นหนึ่งที่อยู่ในบ้านตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นกลิ่นที่สามีบอกว่าคุณเธอเนี่ยเอามาเอง
So you want to see it?
สงสัยเหลือเกินว่าเป็นอะไร Yes. What is it?
I will.
Smell really like very like
It's a surprise, so I'm gonna have to blindfold you, Kumbong.
really?
Yes.
ปิดตาแล้วเอะอะก็ปิดตาใครเขียนบทเนี่ย What? And you will lead me there, right?
Easy, easy. No.
I
Come.
Okay. Why you have to buy for me? Bong, I'm scared.
You don't have to be scared. It's nothing scary.
I'm scared. What is it? Smells so nice.
I know.
What is it?
So, stop.
Stop.
I will unfold.
Yeah. What is it?
Ta-da!
Really?
It's a real one.
ต้นคริสต์มาสไม่ใช่พลาสติกด้วยต้นจริงๆเลยอะ
My chai plastic.
ไม่ใช่พลาสติก Where you get it from?
No. Where I got it from? Very good.
เอามาจากไหน เนี่ย What?
Bong, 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 bong. You know what? Like, I went into the woods, right? Outside of Bangkok. Far, far away, right? And I found this beautiful tree, right? I cut it off with my own hands, put it on my shoulder, took it all the way to Bangkok. And you know what? On the way there, there was a lion attacking me. A lion, can you imagine? But I killed the lion. So after I killed the lion, I took the tree back on my shoulder. I brought it all the way here. Only for you, my love. Here it is, the tree, the real tree out of Bangkok Forest.
สงสัยอ่านนิทานมากเกินไปช่วงปลายปลายปีจะเป็นอย่างนี้นะคะงานเยอะแล้วก็แบบว่าดิงดอง But that's good that we have a real Christmas tree.
I know.
But what is it? Is it pine tree?
Exactly.
ทำไมต้นคริสต์มาสถึงเป็นไม้สนเป็นไม้อื่นไม่ได้เหรอ Why has to be pine tree?
Do.
ดูเหรอ
Did you know?
ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหลายคนอาจจะนึกถึงการเฉลิมฉลองที่คึกคัก และเต็มไปด้วยความสุขในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่จริงๆแล้ว เทศกาลคริสต์มาสคือการเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูเจ้า ซึ่งตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกๆปีครับ แน่นอนครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการเฉลิมฉลองในวันอันศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือ ต้นคริสต์มาส ที่ถูกประดับประดาด้วยของขวัญขนาดจิ๋ว ลูกบอลหลากหลายสี ลูกสนเทียม และตบท้ายด้วยไฟ LED ระยิบระยับอย่างสวยงาม จริงๆแล้ว ต้นไม้ที่นำมาเป็นต้นคริสต์มาสนั้น ก็คือไม้ยืนต้นตระกูลสน ซึ่งก็มีหลากหลายชนิดนะครับ เช่น Pine Fir Spruce Cypress หรือ Cedar ทั้งหมดเป็นไม้ยืนต้นที่มีใบเขียวตลอดทั้งปี หรือที่เรียกว่า Evergreen ปลายของใบมีลักษณะแหลมและแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็น เหตุผลที่นำต้นสน หรือไม้ตระกูลสน มาทำเป็นต้นคริสต์มาสนั้น ก็มีอยู่หลายเหตุผลครับ เช่น ในยุคแรกๆ ต้นสนถูกนำมาใช้แทนเป็นสัญลักษณ์ ตรีเอกานุภาพ อันประกอบไปด้วยพระบิดา พระบุตร และพระจิต เพราะเห็นว่าต้นสนมีลักษณะเป็นรูปทรงออกแนวสามเหลี่ยม และมีปลายแหลม จึงน่าจะใช้เป็นสัญลักษณ์นี้ได้ บางเหตุผลก็บอกว่า ชาวคริสต์ในตะวันตก มีธรรมเนียมการตกแต่งบ้านเรือน และโบสถ์วิหาร ด้วยพฤกษาที่มีสีเขียวสดใสในช่วงเดือนธันวาคมอยู่แล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลอง และในฤดูหนาวก็จะมีแต่ต้นไม้ตระกูลสนเท่านั้นที่หาได้ง่าย และดูมีชีวิตชีวามากกว่าไม้ประเภทอื่นๆ
Did you know คุณรู้หรือไม่
So what's next with the tree?
Okay, first we have to put the tree inside of that stand. And then decoration time. Let's do it, huh? Give me this, give me the scissor.
เราจะตั้งต้นคริสต์มาสบนฐานของมันนะคะ You done, Bong?
Done.
Done?
Done. Let the tree.
Okay. Take so long.
We cut it open.
Yeah.
No, you have to take this.
Okay.
But be careful, no? It will.
Don't cut the leaf. Wow.
Oi, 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 oi,
Oh, yo, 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 it's coming out.
oi, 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 oi.
Wow. Easy. How long it can stay like this, Bong?
Weeks.
Really?
Yeah, you take that away?
นี่คือของที่จะต้องตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าต้องตกแต่งตัวเองก่อนด้วย You look like really?
For Mali.
Really?
Yes. For the presents.
This is for
Start decorating.
maybe you should. I like this one. This is for little Molly.
Bong, find the right spot. No?
I know, I'm trying, but it looks beautiful already, love.
Okay. It looks beautiful, Bong, but it also has a meaning. Each of those single items, they do have a meaning.
Really? ต้นคริสต์มาสเวลาเราประดับประดาเนี่ยสามีกรุณาให้ความรู้นะคะ ไม่เฉพาะดูสวยอย่างเดียวแต่ว่าทุกอย่างที่เราใช้ประดับบนต้นคริสต์มาสเนี่ยมีความหมาย So can you explain to me, because I'm Thai, I don't know much about Christmas.
Sure, I can explain to you.
Huh. นี่ก็คือ Jingle Bell นะคะหรือว่ากระดิ่งจริงๆแล้วบ้านเราก็มีนะคะ เคยเห็นไหมคะบางคนนี่เอามาติดไว้หรือว่าแขวนไว้ตามต้นไม้ที่เขาเรียกว่ากังสดาล จริงๆแล้วไม่ได้แขวนไว้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามีจุดประสงค์แล้วก็มีความหมายเหมือนกันสำหรับการแขวนกังสดาลไว้ตามต้นไม้แถวๆบ้านเรา
Did you know?
โมบายกระดิ่งลมหรือที่บางคนเรียกว่ากังสดาลนั้น ว่ากันว่ามีประวัติความเป็นมายาวนานหลายพันปีค่ะ โดยเชื่อกันว่าใช้เป็นเครื่องรางสำหรับปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย แต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นของที่เรามักจะนำมาประดับสวนนอกบ้าน เพราะมันทำให้เกิดเสียงเพลงกังวานเมื่อต้องลมทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเพลิดเพลิน รูปแบบของโมบายกระดิ่งลมที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะทำจากโลหะแท่งที่มีความยาวแตกต่างกัน และห้อยติดอยู่กับเชือกในรูปของวงกลม หลักการของการเกิดเสียงของกระดิ่งลมนั้น แน่นอนค่ะว่าเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยพลังงานลม โดยเมื่อลมพัด โลหะแท่งหรือกระดิ่ง มันก็จะไปกระทบกับลูกตุ้มเล็กๆ ที่แขวนอยู่ตรงกลางข้างใน และกระแทกกับกระดิ่งอื่นๆที่อยู่ข้างๆ การที่กระดิ่งกระทบกันนี้เองค่ะ ที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นผ่านความยาวของแท่งกระดิ่ง และเกิดเป็นคลื่นเสียงที่มีความสูงต่ำเฉพาะตัว โดยขึ้นอยู่กับความยาวของแท่งกระดิ่งและวัสดุที่ใช้ทำ โมบายกระดิ่งลมโดยมากทำจากโลหะ เช่น อลูมิเนียม ทองแดง นอกจากนี้ก็ยังทำจากไม้และวัสดุอื่นๆ ที่ให้เสียงที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เช่น แก้ว ไม้ไผ่ เปลือกหอยหรือดินเผา อย่างไรก็ดี โมบายกระดิ่งลมที่ทำจากอลูมิเนียม มักจะให้เสียงที่ดังกังวานและนานที่สุดค่ะ ขนาดของโมบายกระดิ่งลมมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดเสียงแตกต่างกันไป กระดิ่งที่มีลักษณะเป็นแท่งที่ใหญ่กว่าและยาวกว่า ก็จะให้เสียงที่ต่ำและทุ้มกว่า ส่วนกระดิ่งที่มีแท่งที่สั้น และก็มีเส้นผ่าศูนย์กลางที่เล็กกว่า ก็จะให้เสียงที่สูงกว่านั่นเองค่ะ นอกจากนี้หากเรากำหนดขนาดของแท่งกระดิ่งที่ทำด้วยโลหะและไม้ ให้มีขนาดที่จำเพาะเจาะจง ก็จะทำให้เราได้เสียงที่เราต้องการด้วย ในทางกลับกัน หากวัสดุที่ใช้ทำจากเปลือกหอยหรือแก้ว จะไม่สามารถปรับให้ได้เสียงที่ต้องการได้ แถมเสียงที่เกิดจากการกระทบกัน อาจก่อให้เกิดเป็นเสียงที่ไม่ค่อยจะน่าฟังเท่าไหร่อีกด้วย
Did you know คุณรู้หรือไม่
Wow, that looks really good, Mong. I never experienced a real Christmas tree.
I know. Uh-huh.
เพราะเราเป็นคนไทยก็ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงๆเกี่ยวกับเรื่องของวันคริสต์มาสเท่าไหร่นะ Can you tell me more about the Christmas back home?
Sure. You mean about my Christmas
Yeah. Yeah.
with family?
What do you do normally on Christmas Day?
So Christmas Eve is
เดี๋ยวให้สามีเล่าให้ฟังนะคะว่าคริสต์มาสในต่างประเทศอย่างเช่นที่ในเยอรมนีเนี่ยซึ่งคริสต์มาสเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมาก ทั่วประเทศต้องฉลองกันเขาทำกันยังไงบ้าง
Christmas.
What did you do?
I didn't talk that much, right?
I know, I know, I know.
Christmas Eve is the 24th of December.
อือฮึ Christmas Eve ก็คือวันก่อนคริสต์มาสวันที่ 24 ธันวาคม
So the children were not allowed that day to go into the living room anymore.
Really? เด็กๆจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในห้องนั่งเล่น Why?
Because Papa and Mama were decorating the Christmas tree.
อ๋อ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่จะทำการตกแต่งต้นคริสต์มาสเด็กๆ จะถูกห้ามเข้ามาในห้องนั่ง เล่น
They were not allowed to see that.
Really?
Yeah, because when they finished with the Christmas tree, all the presents came under the Christmas tree.
เหตุผลก็คือว่าของขวัญที่จะเป็น สิ่งที่ให้เด็กๆในวันคริสต์มาสเนี่ยจะอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสเพราะฉะนั้นเด็กๆจะไม่มีโอกาสเห็นก่อน Really? So I have my present too?
Not yet. And you're not child, by the way. So,
But I'm your wife.
can I finish my story?
Sure.
So, and then in the afternoon, the whole family go to church to have a nice celebration with the community.
After decorating.
After decorating in the afternoon.
หลังจากตกแต่งต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วเนี่ยครอบครัวก็จะไปที่โบสถ์
And then after the church, the children were already very excited. I was very excited.
Yeah.
So we had to run back home,
อ่าฮะแล้วเด็กๆก็จะตื่นเต้นพอพิธีในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยวิ่งกลับบ้าน
right? And then Mama and Papa were going into the living room, and then we could see through the glass door, it was all dark. And then from one moment to the other, the lights of the Christmas tree were on. And then we heard like bing, bing,
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าไปในห้องนั่งเล่น
bing.
แล้วก็จะเปิดไฟ แล้วก็จะทำเสียงกระดิ่งปิ้งปิ้ง
And that was the sign for go in.
นั่นเป็นสัญญาณว่าเด็กๆเข้ามาในห้องนั่งเล่นได้ and
Presents!
ของขวัญเย่นี่ก็คือสิ่งที่เด็กๆตั้งหน้าตั้งตารอเป็นเทศกาลที่พิเศษสุดๆนะคะโดยเฉพาะประเทศที่เป็นคริสเตียนอย่างเช่นเยอรมนี
So, and actually
What?
after presents, but that was not so exciting anymore for us. We eat something together, of course, with the family.
อ๋อ
And then you have the next Christmas days.
So you unwrap the present.
Exactly. Bong.
พอเด็กๆได้ของ ขวัญแล้วก็เปิดกล่องของขวัญ
I think we are done.
แล้วจากนั้นก็จะรับประทานอาหารร่วมกันในครอบครัว
I think we're done now with the tree, right?
And what next?
So
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วในการตกแต่ง
the last step of decorating the Christmas tree, putting on the star on top of the tree.
อ๋อมี last step ด้วย Where? Here?
Yeah, that's the top, right?
Okay.
But let me cut. Otherwise it won't fit. Aye.
Hey, okay.
Aye. Okay.
And I place like this.
Exactly. All the way down.
All the way down, right?
Perfect, huh? Wow. So beautiful. So beautiful.
Where's my present?
No present yet, Bong.
Why?
Because this is only decoration day. It's not Christmas Eve.
Boring.
Selber boring.
Yeah. แต่ได้
So beautiful, huh, Bong?
I know. Well done.
Well done.
So you miss home?
Don't make that kind of face. จริงๆแล้วเนี่ยทำให้เรานึกถึงเวลากลับไปคริสต์มาสที่เยอรมนีบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลย คือแต่ที่นั่นจะมีหิมะตกแล้วก็อากาศจะเย็นๆ ที่นี่ร้อนไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังดีนะคะที่เราได้กลิ่นอายของคริสต์มาส It's the first time we have a real Christmas like atmosphere as a family.
I will sleep here tonight.
No, you cannot.
I will sleep here tonight.
You cannot.
I will.
อยากนอนก็นอนไป I'm not gonna sleep here with you
Why?
because of the light.
So romantic. Which light?
สามีอยากจะนอนใต้ต้นคริสต์มาส เป็นไอเดียที่โรแมนติกมากค่ะ แต่ว่าไม่ดีต่อสุขภาพ มันขัดกันอยู่นะคะ อยากโรแมนติกแต่ว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพ เป็นเพราะอะไรนอนเปิดไฟถึงไม่ดี Because of too much light or light while you sleeping.
We can switch it off.
Then you can stay in bed instead of staying here. What the difference?
The Christmas spirit.
Whatever, I'm not gonna sleep here.
Did you know?
การนอนถือเป็นการพักผ่อนที่สำคัญมากค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเปิดไฟนอน ไม่ว่าจะเป็นเพราะความกลัวความมืดหรืออะไรก็ตาม ทราบหรือไม่คะว่า การเปิดไฟนอนนั้นมีผลเสียมากกว่า ตาของเราไม่ได้ทำหน้าที่ในการมองเห็นเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันยังทำหน้าที่รับแสงสว่างแล้วก็ส่งสัญญาณไปสู่สมองด้วย ตามปกติในขณะที่เราหลับ ต่อมใต้สมองจะสั่งให้ร่างกายหลั่งสารที่ชื่อเมลาโทนินออกมา สารนี้จะถูกผลิตออกมาตามธรรมชาติขณะที่เราหลับในที่มืด ซึ่งข้อดีของเจ้าเมลาโทนินนี้ก็คือ มันทำให้เราหลับสนิทแล้วก็พักผ่อนได้เต็มที่ ในทางกลับกัน ถ้าเราเปิดไฟทิ้งไว้ขณะนอนหลับ มันก็จะไปรบกวนการทำงานของนาฬิกาชีวิตของเรา ทำให้มันเกิดความสับสน ไม่รู้ว่าหลับอยู่หรือว่าตื่นอยู่ แล้วมันก็จะไปยับยั้งการผลิตฮอร์โมนดังกล่าว นอกจากนี้เชื่อหรือไม่คะว่า การปิดไฟนอนช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย การปิดไฟนอนจะช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญพลังงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ไม่มีการเก็บสะสมพลังงานในรูปแบบของไขมันเพิ่ม นอกจากนี้การเปิดไฟนอนทำให้ฮอร์โมน2ตัวทำงานไม่สมดุลกัน และฮอร์โมนที่ว่านี้ก็คือเลปตินกับกรีลินค่ะ เลปตินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยส่งข้อมูลไปยังสมองว่าให้หยุดกิน ส่วนกรีลินจะทำหน้าที่ตรงข้ามกัน คือเป็นฮอร์โมนที่เร่งการเจริญอาหาร ทำให้เรารู้สึกหิวตลอดเวลา และถ้าเรานอนน้อย ร่างกายก็จะผลิตสารเลปตินน้อยลง แล้วก็ผลิตกรีลินมากขึ้น นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณมีลูกที่ยังเล็กอยู่ด้วย การนอนเปิดไฟส่งผลให้สายตาสั้นด้วยค่ะ มีงานวิจัยระบุว่าเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุก่อน2ขวบจะมีโอกาสสายตาสั้นมากกว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าเด็กมีการพัฒนาของตาอย่างรวดเร็ว แสงแม้จะเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเล็ดลอดผ่านหนังตาเข้าไปได้
Stille Nacht,
ร้องปิดท้ายรายการนะคะ แล้วก็คำถามแน่นอนจาก Quiz You Know เช่นเคยนะคะ
heilige Nacht,
วันนี้จะถามเรื่องของลูกบอล
alles schläft,
หลากหลายสีที่ประดับบนต้นคริสต์มาสเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนผลไม้ชนิดใดนะคะ
einsam wach.
ข้อ A
Oh,
ข้อ A แอปเปิลข้อ
แอปเปิล
B
ส้ม
ข้อ C
I forgot.
น้อยหน่า
Oh, no.
ตอบมาได้นะคะสำหรับท่านแรกที่เขียนมาหาเรานะคะ เขียนมาได้ที่อีเมล didyouknowshow@outcurling.com อย่าลืมใส่ที่อยู่มานะคะ จะได้ส่งของขวัญไปให้ถูก แล้วก็ของขวัญคริสต์มาสของเราในวันนี้ ในปีนี้จะเป็นแก้วกาแฟของรายการของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ติดตามกิจกรรมของพวกเราได้นะคะ ตอนนี้เรามี Instagram แล้ว Facebook ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ Inbox เข้ามาคุยกันถามคำถาม แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันนิดนึงโดยเฉพาะคนที่เป็นคนกรุงเทพคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ เราสามารถช่วยให้กรุงเทพของเราน่าอยู่ได้ยิ่งขึ้น กรุงเทพสู่เมืองคาร์บอนต่ำค่ะด้วยการทำ 3-4 อย่างดังต่อไปนี้อย่างแรกปลูกนะคะปลูกต้นไม้เยอะๆ อันที่ 2 ปล่อยของเสียปล่อยขยะให้น้อยลง I can talk นะ อันที่ 3 ก็คือการปิดไฟปิดแอร์ปิดเครื่องยนต์นะคะ
A lot.
และที่ 4 คือการปรับพฤติกรรมนะคะ อย่างเช่นการขี่จักรยานไปทำงาน อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ แล้วก็ติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์ 8:30 น.ถึง 9 น.รีรันอีกครั้ง เวลา 5 ทุ่ม 50 ถึงเที่ยงคืน 20 นาทีทางช่อง 3 SD
ช่อง28
ช่อง 28 สวัสดีค่ะ
ช่อง 28 Happy Christmas.
Happy Christmas
Happy Christmas.
มาลิ
รู้หรือไม่ในอวกาศมี
เฮ้ย
Okay, no, again.
<laughs>
We have to move.
You intend to how much to pay for this one?
1,200.
1,200 บาท
Did you know?